ได้รับโจทย์จากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับที่มาให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องโครงการ
ครับ
The Ten เนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าอยากให้นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยได้ดำเนินการโครงการเพื่อมีส่วนในการที่จะตอบแทนสังคม
อืม
ในทางใดทางหนึ่งนะฮะ
ครับ
บังเอิญผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น
อ๋อแน่นอนท่านเป็นท่านรองผู้ว่าครับ
รองผู้ว่าราชการ ครับผม ก็เลยลองประสานทางท่านนายอำเภอดูนะครับว่ามีโรงเรียนไหนที่มีกลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับที่ทางหมู่นกหัวขวานของวป66เนี่ยจะดำเนินการโครงการนะฮะก็ได้รับความกรุณาจากท่านนายอำเภอบางปะอิน
ครับ อืม
นะครับให้ประสานกับทางโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์นะครับอันนี้เป็นกลุ่มเด็กมัธยมปลายม .6 นะครับ
ครับ อืม ครับ
ให้พี่ๆทุกคนบอกเล่าว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้เราต้องเรียนหนังสือต้องเรียนสาขาอะไร
ท่านสามารถติดตามรับชมรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 นถึงเวลา 3 ทุ่มทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 True ID และสามารถรับชมย้อนหลังได้ในทุกแพลตฟอร์มของ TNN